คุณเชื่อหรือไม่ว่าพลังของความคิดบวกจะดึงดูดโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเต็มไปหมด แค่คุณนึกคิดแต่สิ่งดีๆ ความสุขของชีวิตก็เกิดขึ้นแล้ว คิดว่าเราทำได้ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ คิดว่าเรามีได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจเราปรารถนา มันก็เกิดขึ้นได้ คิดว่าเราสำเร็จได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงมือกระทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ พยายามจนถึงที่สุดอย่างไม่ลดละ เราก็สามารถสำเร็จจนได้ พลังของความคิดจะพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้น เริ่มต้นที่จะคิดบวกให้กับชีวิตของตนเองตั้งแต่วันนี้ ให้ชีวิตของเราคือสนามแม่เหล็ก ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเต็มไปหมด ด้วยพลังแห่งรักจากใจ โค้ชอ้อยสรัญญา ดึงดูดพลังบวก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ